เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะ
พี่ก๊อฟ ขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆเลยนะคะที่วันนี้พาหนูมาเลี้ยงข้าว
โหอัน เธอจะมาเกรงใจอะไรพี่ตอนนี้เลี้ยงข้าวแค่มือเดียวเอง พี่อะ อยากเลี้ยงอันไปตลอดชีวิตเลยนะ ได้ไหมครับ
จะดีเหรอคะ
โหยอัน ดีสิ พี่เต็มใจมากเลยนะ วันนี้พี่จะได้เจอครอบครัวอัน พี่มั่นใจเลยนะว่า เราสองคนจะได้แต่งงานด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันแน่นอน เอออัน ถ้าพี่สาวอันมาอยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจพี่
ค่ะ หนูก็ต้องขอโทษพี่ก๊อฟด้วยนะคะ เราสองคนก็ยังคบกันได้ไม่นาน หนูก็พามาเจอพี่ของหนูละ แต่พี่ของหนูเนี่ยอยากเจอพี่ก๊อฟมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกอัน ดีซะอีก พี่จะได้รู้จักครอบครัวอัน ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ รีบแต่งได้เลยยิ่งดี
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
น้ำเปล่า
รับแค่นี้เหรอคะ
เออ
พี่ก๊อฟ ทำไมพี่ก๊อฟสั่งแค่น้ำเปล่าล่ะคะ หรือว่าจะรอให้พี่ของหนูมาก่อนแล้วค่อยสั่ง
อัน พี่ว่าเราไปหาร้านอื่นกินกันดีกว่าไหม
ทำไมล่ะคะ
คือ พี่ไม่ค่อยชอบพนักงานร้านนี้อ่ะ เป็นผู้หญิงแท้ๆสักอะไรก็ไม่รู้เต็มตัวไปหมดหี น่าขยะแขยง
หนูว่า มันก็ดูสวยดีนะคะ
ไม่เห็นจะสวยเลยอัน ดำก็ดำ สักอะไรก็ไม่รู้ สกปรก
แต่ คนสมัยนี้เขาก็สักกันนะคะ พี่ก๊อฟก็มองมันเป็นงานศิลปะสิคะ
มันจะเป็นศิลปะได้ไงอัน ฝากไว้ที่ตัวน่าเกลียดจะตาย อีกอย่าง มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลยนะ พอเราแก่หนังเหี่ยว อันคิดว่า มันจะเป็นศิลปะอยู่อีกไหม พี่ว่า พอถึงตอนนั้นมันคงไม่สวยแล้วแหละ
แต่ผู้ชายเขาก็ชอบสักกันนะคะ
ผู้ชายสักมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผู้หญิงสักเนี่ย พี่ว่ามันน่าเกลียด อันอย่าไปทำอะไรแบบนั้นนะ พี่มองว่า มันจะลดคุณค่าของผู้หญิงลง ยิ่งสักเต็มตัวออกชายผ้า มันดูแย่มาก ถ้าพี่มีแฟนแล้วแฟนพี่ทำแบบนั้น พี่รับไม่ได้แน่นอน
ทำไมล่ะคะ
มันไม่มีผู้ชายดีๆคนไหน ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักหรอกนะ จะมีก็แต่พวกชอบโชว์โอ้อวด ขี้ยานักเลง พวกที่ชอบใช้กำลังมากกว่าสมอง พวกชนชั้นล่างถึงจะชอบ
โห รอยสักพี่นี่สวยมากเลยนะคะ
ใช่ สวยมากเลยนะ มายไปสักสิ เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ พี่ว่าผู้หญิงสักเซ็กซี่มากเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ก๊อฟ คิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ ว่าแต่ เมื่อไหร่พี่สาวเธอจะมา
น้ำมาแล้วค่ะ
เสิร์ฟเสร็จ ก็รีบไปสิ จะยืนบังวิวอยู่ทำไม เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะ
ก็เห็นว่าใจดำเลยจะเอาน้ำล้างให้ แต่ดูแล้วเนี่ยคงล้างไม่สะอาด
อะไรของมึงเนี่ย
ก็รอฉันอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันนี่แหละพี่สาวของอัน
พี่สาวของอัน
ใช่ค่ะ นี่พี่นุ้ย พี่สาวของหนูเอง
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ไอ้หน้าปลาดุกชนเขื่อน ฉันไม่ใช่พวกสกอยที่แกชอบดูถูก แต่ฉันเป็นเจ้าของร้านร้านนี้ ส่วนเรื่องที่ฉันสักเนี่ย ฉันจะสักส่วนไหนของร่างกายมันก็เป็นเรื่องของฉัน มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของฉัน แกไม่ต้องมาเสือก
ใช่ เราจะสักหรือว่าไม่สัก พี่ก๊อฟก็ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินเขาจากภายนอกนะคะ
ผู้ชายสักมันเป็นเรื่องปกติ แต่พอผู้หญิงสัก ทำเป็นรับไม่ได้ แกเอาตรรกะอะไรมาตัดสินว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มันไม่มากเกินไปหรอกค่ะ เพราะหนูเอง ก็มีอะไรจะให้พี่ก๊อฟดูเหมือนกัน
ทำไมเธอ
ใช่ค่ะ หนูก็สัก
อัน เธอไปสักตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่เมื่อกี้พี่บอกว่า ผู้หญิงที่มีรอยสัก ดูแล้วมันน่าเกลียด สกปรก ถ้าพี่ไม่ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักขนาดนี้ เราก็เลิกกันเถอะค่ะ เพราะหนูก็รังเกียจเหมือนกัน ผู้ชายที่จิตใจคับแคบ อคติกับคนอื่น เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก เพราะสำหรับหนูเนี่ย หนูคิดว่าการกระทำต่างหาก ที่จะตัดสินว่าเขาเป็นคนที่ดีหรือว่าไม่ดี ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก หรือว่ารอยสัก
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ฉันจะสักเต็มตัว แต่ฉันก็ไม่เคยไปขอข้าวใครกิน รอยสักเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนดีหรือว่าใครเป็นคนไม่ดี แต่การกระทำแล้วก็จิตใจต่างหากที่สำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอก คนแบบแกไม่มีรอยสัก แต่ว่าจิตใจแกต่ำแล้วก็สกปรกกว่าพวกฉันอีก จะดีจะชั่วเนี่ยมันอยู่ที่ใจไม่ใช่รอยสัก เอาไว้ให้แกบินได้เมื่อไหร่ค่อยมาสั่งมาสอนฉันแล้วกันนะ แต่ว่าตอนเนี้ยแกรีบไสหัวออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ แล้วก็เลิกยุ่งกับน้องสาวฉันได้ละ
เออ กูก็ไม่อยากคบสกอยเหมือนกัน
ปล่อยมันไปเหอะผู้ชายแบบเนี้ย มีไปก็ปวดหัว